น้ำใจงาม แอนช่วยชาวสวนมังคุด 3,000 กิโล หลังเห็นข่าวราคาตกจนเททิ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงวันมีเรื่องราวของคนบันเทิงน้ำใจงาม มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของนางเอกน้ำใจงามนะคะ แอนทองประสม ที่เห็นข่าวชาวสวนเอามังคุดมาเททิ้ง เพราะว่าราคาที่ตกต่ำเลยควักเงินเหมา 3,000 กิโลกรัม มาแจกอยากเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยเหลือนะคะ เป็นนางเอกสาวน้ำใจงามนะคะ ที่มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนมาให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับแอนทองประสมค่ะ และล่าสุดนะคะ แอนทองประสมค่ะ ที่บอกว่าเห็นข่าวชาวสวนเอามังคุดมาเทบนถนนเพราะราคาตกต่ำจึงหาทางประสานงานช่วยเหลือเหมาซื้อมาถึง 3,000 กิโลกรัม เพื่อนำมาแจกต่อ งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆ ต่างชื่นชมในน้ำใจของเธอเป็นอย่างมากค่ะ แอนทองประสมนะคะได้โพสต์ทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ มีข้อความว่า หลายวันก่อนแอนเห็นข่าว ชาวสวนเอามังคุดมาเทไว้บนถนน เพราะราคามังคุดตอนนี้ตกต่ำมาก แอนเลยลองโทรถามเจ้าหน้าที่ข่าวในช่อง 3ว่ารู้จักช่องทางไหม ถ้าอยากซื้อมังคุดจากชาวสวนต้องเริ่มต้นตรงไหน น้องเจ้าหน้าที่ในช่องตอบกลับมาว่า โทรไปที่วัดลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทางเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมากำลังจะช่วยชาวบ้านซื้อเหมือนกัน ถ้าโยมจะเอาตอนนี้หาให้ได้เลย 3,000 กิโลจะรับไหมทำให้แอนดีใจมากๆที่ติดต่อถูกจุด ท่านเจ้าอาวาสน่ารักมาก รวบรวมมังคุดจากชาวสวนต่างๆ ให้มารวมตัวกัน จัดของลงที่วัด แอนขอบคุณท่านเจ้าอาวาสวัดลานสกา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยประสานงาน ขอบคุณชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจแพ็คของ และยังช่วยขนของขึ้นให้ ถ้าแอนเริ่มเองคงเริ่มไม่ถูกจริงๆแอนอยากใช้พื้นที่ตรงนี้แชร์ช่องทางในการช่วยสั่งซื้อให้หลายๆคนได้อ่าน เผื่อใครอยากจะซื้อจะได้มีไอเดียเริ่มต้นในการหาช่องทางให้ถึงชาวสวนได้ แอนขอเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆในการให้ความช่วยเหลือและส่งกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ มังคุดที่แอนซื้อในวันนี้ แอนให้ส่งกลับมากทม.และแจกจ่ายตามโรงพยาบาล ชุมชน และมูลนิธิต่างๆ เพื่อแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ชาวบ้านในชุมชนได้ทานกัน แอนอยากให้ชาวสวนทุกท่านภูมิใจ ว่าผลผลิตที่ท่านปลูกมาด้วยแรงกายแรงใจ ได้เข้าถึงและเป็นประโยชน์กับส่วนรวมจริงๆ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ